น่าน เมืองที่เปี่ยมด้วยวัฒนธรรมและความอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ หนึ่งในพันไม้ที่มีความผูกพันกับผู้คนที่นี่คือไม้ไผ่ที่เกี่ยวพันกับวิถีชีวิต รากเหง้าภูมิปัญญา และในวันนี้ ไผ่คืออนาคตใหม่ของชุมชน ไม้ไผ่ไม่เพียงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดน่าน แต่ไผ่ยังเป็นเพื่อนรักของพื้นป่า เพราะไผ่เติบโตเร็วและสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุก 3-5 ปี การปลูกไผ่เพิ่มมากขึ้นยังหมายถึงการเพิ่มพื้นที่อากาศสะอาด และยังเข้ากับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy เพราะทุกส่วนของไผ่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างครบวงจร
วิถีชีวิตของคนน่านผูกพันกับไผ่มาอย่างยาวนานนะครับ เราใช้ไผ่มาใช้ประโยชน์หลากหลาย นอกจากนั้นไผ่ยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูป่า ดูดซับคาร์บอน แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกไผ่ทั้งปีนะครับ จังหวัดน่านจึงมุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกแล้วก็แปรรูปไผ่อย่างครบวงจร มุ่งมั่นที่จะพัฒนาไผ่น่านให้เติบโตอย่างยั่งยืน
จากอดีตที่ผ่านมาก็คือมีการปลูกข้าวโพด แต่ว่าก็มีหน่วยงานของรัฐบาลมาส่งเสริมในการปลูกไผ่ซึ่งเยอะมาก หลังจากนั้นปุ๊บก็มีทั้งหน่วยงานของอุตสาหกรรมจังหวัดเนาะเพิ่นได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยเชิญชวนเอาหมู่เฮาเนี่ยคนที่ปลูกไผ่ทั้งหมดมารวมตัวกัน เพื่ออยากจะหันนวัตกรรมต่างๆ จากไผ่ทั้งหมดในเมืองน่านว่ามันมีเยอะขนาดไหน
มะกวางนี่เปิ้นเป็นครูหมู่เจ้าเจ้าก็บ่ลืม พยายามมาไปอยู่กับตัวโคมไฟนั่นเนาะโคมไฟเฮ็ด การย้อมสีนะเจ้าเขาจะใจสีธรรมชาติ ใบสีน้ำตาลนี่จะจากใบซักเนี่ยเจ้าสีเหลืองนี่จะจากขมิ้น
เศษวัสดุที่เหลือใช้จากที่เราจักตอก กลุ่มของเรามีความคิดว่าอยากจะใช้ประโยชน์ให้มันได้มากที่สุดคือเอากลับมาเผาถ่าน
โครงสร้างเริ่มจากมันยังอยู่สองตีครับเนาะไผ่จะสานอยู่ทำตีหนึ่งเนี่ยตัวนี้ให้เสร็จแล้วก็เอาไปตีสานผลสานจะได้วัดว่าความกว้างความยาวความสูง อันนี้จะมาสานห่อหุ้มภายนอกแล้วก็ทำสี
เจ้าเอาไม้บงเจ้าแล้วก็ไม้หญ้าสามเหลี่ยมมาจักสานข้างในมันจะมีเป็นกล่องไม้จิงมาใส่แล้วก็เอาตอกหญ้าสามเหลี่ยมเอามาสานห่อหุ้มโคมไฟแล้วก็จะมีลายผีเสื้อกับลายก้างปลากับลายรูปหัวใจมี3อย่างเจ้า
จากที่ผมทำไผ่มาแล้วก็เห็นกลุ่มอื่นๆที่เขาทำผลิตภัณฑ์ไผ่มา ก็เห็นจะมีเศษพวกแขนงฮะจะไม่ค่อยได้เห็นจะใช้ประโยชน์เท่าไหร่ ผมเห็นถึงประโยชน์ของมันคือมันสามารถโค้งงออะไรได้ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเหมือนกับรังนกฮะเอาแขนงมาแล้วก็สานเป็นคล้ายๆตะกร้อดู ก็ทำเป็นโคมไฟหรือเป็นที่นั่งเป็นโต๊ะเก้าอี้ ซึ่งอะไรเหล่านี้ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะเผาทิ้ง
จุดเริ่มต้นก็อยากดึงเอาวัตถุดิบที่มันเป็นของน่านนะครับเข้ามารวมอยู่ในผลงานชิ้นนี้นะครับก็คือก้อนหินจากลำน้ำน่านเลย เอามาผสมผสานครับกับเหล็กแล้วก็ลำไม้ไผ่ที่มีความยืดหยุ่นอยู่แล้ว แล้วก็เหล็กก็มีความแข็งแกร่ง
สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่าน มุ่งผลักดันอุตสาหกรรมไผ่ให้เป็นพลังสำคัญของเศรษฐกิจจังหวัด โดยพัฒนาและอบรมผู้ประกอบการร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อยกระดับความรู้ ด้านการออกแบบ การตลาด และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถแข่งขันกับตลาดสากล ในฐานะอุตสาหกรรมสีเขียว ที่ขับเคลื่อนด้วยความยั่งยืน
อุตสาหกรรมจังหวัดน่านได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและการออกแบบ ได้แก่ การสัมมนา การไปศึกษาดูงาน และลงพื้นที่ให้คำปรึกษา เพื่อจัดทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ คือหัวใจของนวัตกรรม พวกเขาไม่เพียงสืบสานภูมิปัญญา แต่ใช้เทคโนโลยีผสานจินตนาการ และองค์ความรู้จากภูมิปัญญาดั้งเดิม สร้างสรรค์เป็นผลงานใหม่ๆ สร้างตลาดใหม่ ให้ไผ่น่านก้าวไกลสู่ระดับสากล